เอ่อตัวเกรซเนี่ยจะต้องได้เรียนต้องที่หนึ่งต้องชนะทุกอย่างต้องได้ผู้ชายรวยต้องได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วเกรซอะตั้งแต่เด็กเนี่ยคือเขามีปมคือแม่เขาตายแล้วเขาเกลียดพ่อเออแม่เขาตายเนี่ยนะแม่คือแม่เขาเสีย แล้วก็ต้องอยู่กับพ่อแล้วพ่อก็มีความคาดหวังให้ลูกแหละได้เก่งที่สุดทำอะไรทุกอย่างอะให้เก่งมากๆแล้วเขาทำไม่ได้เขาก็เลยโดนพ่อจับไปอยู่ในขังในห้องน้ำ
อ๋อ นี่คือ background ตัวละครเกรซ
เออคือมีปมใช่มีปมค่อนข้างเยอะตัวเนี้ยค่ะอืม
อ่ามันก็เลยจะถูกออกมาแบบระแวงระวังอยู่ตลอดเวลาโอ้สุด
ใช่ ใช่
ข้างในข้างในของเกรซเขาก็เลยมีความต้องการแบบคนหนึ่งที่มามาคอยแบบช่วยดูแล
ยอดมาก
ช่วยแบบว่าให้ความมั่นคงด้านจิตใจ แล้วก็สุดท้ายเขาก็แบบว่าผู้ชายคนนี้ก็โผล่ขึ้นมา
อ่า
โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาจากไหนจ๊ะโผล่ขึ้นมายังไงเหรอ เห็นงูอะไรบนหัวพี่ไหมเหรอจ๊ะถึงใช่เขาโผล่ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราจะให้สิทธิพิเศษนะ แฟนละครคุณแม่เดี๋ยวได้ถามคำถามหนึ่งคำถาม เดี๋ยวพี่จะให้ถามคำถามหนึ่งเลยนะ อะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวขอตัดเข้ามาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวแม่คิดไว้นะ อยากถามถึงหนึ่งฉากประทับใจของแต่ละท่านที่ได้ร่วมเล่นในละครเรื่องนี้นะฮะ ฉากอะไรก็ได้แต่ว่าวงเล็บขีดเส้นใต้ว่าห้าม spoil
อ่า
เริ่มจากน้องๆก่อนได้ไหมอ่ะน้องตั๊ดก่อนเลยอ่ะน้องตั๊ด
ได้เลยค่ะ น้องตัดน้องตัด
หนึ่งฉากประทับใจครับ
ผมนะครับ โอเคครับเอ่อของผมเป็นฉากแรกที่ผมเข้ากับพี่ไม้แล้วกันครับอันนี้พูดได้เพราะว่ามัน
ครับ
on ไปแล้วเป็นซีนที่เอ่อสัมภาษณ์เขาไม่ได้สัมภาษณ์สิเขาเรียกสอบสวนคนร้าย
ฮะ
ก็ซีนนั้นผมอ่ะตื่นเต้นมาก แล้วก็ถามพี่ไม้เลยครับพี่พี่แนะนำผมหน่อยนะผมไม่รู้ว่าใส่กุญแจมือแล้วแบบสอบสวนคนร้ายนี่มันมันมันทำยังไง เพราะผมไม่เคยเล่นละครอะไรอย่างเงี้ย
พอพี่ไมค์เขาชอบใส่กุญแจมือ เล่นในกองถ่ายหรืออะไรอ๋อเห็นว่าเขาน่าจะผ่าน
เป็นตำรวจเป็น
ประสบการณ์ใช่
ประสบการณ์มา
ตำรวจเป็น
เพราะเขา
แล้ว
ตำรวจเป็นตำรวจ
มีประสบการณ์ผมก็เลยถามประสบการณ์พี่เขาพี่เขาก็เลยแบบอ่ะสอนอะไรอย่างนี้
ใช่
ก็เลยประทับใจมาก เพราะว่าเป็นซีนแรกของผมด้วย เพราะว่าเรื่องเนี้ยเป็นละครเรื่องแรกของผมด้วย
เอาเหรออุ้ย
ใช่ใช่ครับ
เล่นดีกว่าบอสที่เล่นมาสิบกว่าเรื่องอีกนะ เรื่องแรกเหรอเนี่ย
ครับ
พี่แซวเล่นนะบอส
บอสไหนครับบอสไหน
บอสบอสชนะกัน
อ๋อโอเคดีนะไม่ใช่บอสนี่
พูดไม่จบ ดีนะบอสไม่มางานนี้เนี่ยบอสชนะกันเนี่ยไปไปเต้นอยู่กับเจสันหวังอยู่อ่ะต่อครับขอโทษครับน้องตั๊ด
ครับผมถึงนะฮะ
ถึงไหนล่ะ
อ๋อถึงถึงกุญแจมือ
ถือว่าเอาประทับใจฉากแรก
ครับผมก็นั่นแหละครับประทับใจที่พี่เขาก็คอยคอยสอนคอยให้คำปรึกษาครับแนะนำแบบต่างๆเอ่อในการแสดงต่างๆ ก็ประทับใจมากๆครับซีนนั้น เพราะว่าเป็นซีนแรกด้วยแหละพี่มันทั้งตื่นเต้นทั้งกดดันพอเราทำออกมาแล้วมันมันผ่านไปอะซีนต่อๆไปมันก็ก็ง่ายขึ้นแล้วเราก็รู้สึกแบบเออมันโล่งใจอะอะไรเงี้ยครับ
เริ่มต้นดีเนาะ
เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
นั่นแน่
สบายสบายเนาะ
เออเออมันเป็นคำฮิวใจได้
คำพูดนี้เลย ใช่ใช่ใช่ครับ
ทุกอย่างก็เลยสบาย อ่ะ พี่บอส-นวไพบูลย์ล่ะครับ
ใช่
ครับผมแน่ถึงคิวผมแล้วชั้นหก
อ่าฉันหกว่าไง
ถึงคิวผมแล้ว
มาแล้ว
แม่สุดยอดมากเลย
คุณพี่โยนแว่นลงมาเลย
ครับผมก็ประทับใจทุกๆฉากที่เข้ากับผู้กองที่ว่าครับ
นี่
นี่
spoil พระเอกมากอยู่เป็นมาก
มันอยู่เป็นมันอยู่เป็น
อันนี้เรื่องจริงนะฮะ
เลยอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเราเราเข้ากันเนี่ยมันต้องก็อย่างที่บอกว่าได้คำแนะนำจากพี่ไม้มันเลยทำให้การเข้าบทกันเนี่ยมันเลยง่ายขึ้น เพราะว่าเราต้องรักกันจริง ๆ รักกันจริงๆ เพราะว่าเราต้องผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมาย ภารกิจต่างๆ ก็เลยแบบประทับใจทุกๆซีนเลยครับที่เข้ากับผู้กองวิวาครับผม
สุดยอดมาก
ใช่ครับ
นะฮะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ เพราะว่าชอบหมดเลยทุกอย่าง
ใช่ครับ อันนี้คือพิเศษทั้งหมดเลย
อยากจะบอกอะไรพี่ไมค์ไหมนะคะน้องชายที่แบบได้ร่วมงานกับเขา
ก็
นี่ทำหน้าอยากฟังแล้ว
เขา
นี่ตอนนี้เขาพูดแค่เป็นน้องรัก
ทำหน้าอยากฟัง
ตอนนี้พูดแค่เป็นน้องรัก
น้องรักเลยเหรอ
เขาเขารู้อยู่แล้ว
แล้วเออ
เพราะว่าเราคุยกันบ่อย
อ่า
แล้วก็ขอบคุณเขาตลอดเวลาแบบ เรามีงานใหม่ๆมาอะไรบอกว่าพี่ไม้บอสไปทำวันนี้บอสได้ไปทำสิ่งที่บอสเคยคุยกับพี่ไม้นะแล้วมันได้จริงว่ะพี่ไม้เฮ้ยแล้วบอสแบบไปคุยกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็โอเคนะบอสสามารถแบบเปลี่ยนตรงนู้นตรงนี้ได้นะ
ครับ
แบบว่าในสิ่งที่บอสเข้าใจแบบนี้แล้วเขาก็โอเค ก็คือวิชาจากพี่ไม้นั้นเลยครับผม
สุดยอดมากนะครับปรบมือ
ใช่ครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือดังลั่นห้างเลยนะฉันออกขอบคุณนะ
ไปไปชั้นสองเลยนะฮะ
ชั้นสองด้วยนะชั้นสองด้วย
โอ้โหรัวมือสุดๆเลย
สุดยอดเลย โอ้
อ่าอ่าน้องทศล่ะครับ
ก็อ่าฉากที่ประทับใจมากที่สุดและชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นฉากที่ต้องให้ผู้กองทิวาเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นตะวันให้ได้
อ่า
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากที่จะทำให้คนแข็งกระด้าง ไม่มีอารมณ์ไร้ความรู้สึกอย่างผู้กองทิวาเนี่ยมาอารมณ์ดีเป็นเป็นตะวันให้ได้ซึ่งมันยากมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็หนึ่งในนั้นนะเป็นอารมณ์ที่ออกออกมาจากอ่าผู้กองทิวาที่เขาต้องเป็นตะวันเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
เป็นเป็นการ present ของทศเองด้วยอ่านิดนิดเล็กๆน้อยๆเลยรู้สึกว่าชอบฉากนั้นมากๆ
อ่า ครับ
ฉากที่พี่ไม้หัวเราะครับ
อ่า
ใช่
ยังไงอ่ะนึกภาพไม่ออกเลยพี่ไม้หัวเราะยังไงอ่ะ
ยังไงนะทำยังไงนะพี่ไม้
ผู้กองที่วาหัวเราะเป็นตะวันหน่อยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
เอาดีๆ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ประมาณนี้
บอส
ยังไงนะเก็บภาพไม่ทันเลยสามสองหนึ่ง
เฮ้ยวันก่อนผมไลฟ์กับกับกีตาร์
ครับ ครับ
เออมีคนคอมเมนต์ว่าผมหัวเราะแซ่บด้วย
หัวเราะแซ่บหัวเราะไปกินพริกไปเหรอ
ไม่ใช่หัวแซ่บแบบภาษาอีสานแบบมันหัวเราะอร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อย
เออ
อะไรแบบนี้ไปเลยนะเฮ้ยแต่ว่าฉากนั้นน่ะคุณทนเขาก็ก๊อปปี้ตะวันได้เหมือนเลยนะเพราะคุณจะต้องไปสอนเขาถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ ก็คือก็คือคุยคุยกับพี่ไม้แล้วว่าเอ่อถ้าเป็นตะวันจริงๆเนี่ยต้องประมาณไหนอะไรยังไง
เออ
พี่ไม้ก็เลยบอกว่าอ่ะลอง present มาก่อน ลอง present มาก่อนถ้ามีตรงไหนไม่โอเคพี่จะลองเพิ่มเติมให้อะไรแบบนี้ครับ มันก็เลยออกมาเป็นตะวันในค่าผู้กองที่วาแล้วกันครับ ใช่
แต่เราหัวเราะแบบเขาได้บ้างไหมทีเนี้ย
ไม่ได้ครับ
โอ้ยไม่เชื่อหรอกสามสองหนึ่ง
ลองดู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 
นี่
บอสบอสทำได้บอสทำได้
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะบอลลองดิบอลลองดิ
ว่าแล้วว่าแล้วอุตส่าห์เงียบๆจริง
บอลลอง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 
ๆ แล้วพี่ไม้อ่ะ
ไม่ชั้นชั้นหกรอดูอยู่ครับ
จริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะบอสเนี่ยนอนดูพี่ไม้แล้วบอสนอนขำเลยนะแบบจริงๆเขาเขาคือพี่ไม้จริง
เออ
เออขอเล่นเป็นตัวเอง
ๆพอเขาแบบหัวเราะ แล้ว
แต่จริงๆเนี่ยเรื่องเนี้ยคุณไมค์
อย่างนี้เลย
เรื่องเนี้ยคุณไมค์เล่นเป็นตัวเองหลายเรื่องมากนะหลายอย่าง
อันนี้คือเขา
หลายฉากหลายฉากใช่ไหม
มากเลยนะหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์อ่ะ
ใช่
เออไมค์ก็จะโทรศัพท์ประมาณเนี้ยสไตล์แบบเนี้ยคือหลาย ๆ ฉากต้องสังเกตว่าจริง ๆ จะเป็นตัวเขามากเลย
ใส่ตัวเองเข้าไป
ใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆหัวเราะแบบเนี้ยพี่พลก็ทำได้นะ
เออ
เออ
ได้ดูได้ดูได้ดูคนแรก
ได้ไหม
ได้ดูแต่ทำได้หรือเปล่าไม่รู้
ได้ดูคนแรกเอาว่าชื่นชมแล้วกันนะครับ
อ่าชื่นชม
แล้วก็คือว่าแบบว่าหลังจากที่เมื่อกี้พี่พลฟังมาเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบว่ามันก็จะมีความซับซ้อนอยู่ในเรื่องของการเล่นตัวละครเป็นฝาแฝดนะครับ
อ่า
แล้วอ่ะมาถึงคิวพี่เลยแล้วกันนะครับ
อ่า
จะได้จะได้พูดไม่ได้ไม่ได้หัวเราะให้ดูแต่หมายถึงว่าจะเล่าถึงความประทับใจแล้วกัน
อ่าหนึ่งฉากครับพี่บอลครับ
นะครับเพราะว่าพี่พลเองเนี่ยเคยถามไมค์เขาว่า ไมค์ครับ ตัวตะวันกับทิวาเนี่ยมันมันมี character อะไรที่ต่างกันอะไรยังไง ที่ไมค์เล่นตอนในในฉากแรก ๆ ที่เราเราเล่นกับเขานะครับ ตอนนั้นเนี่ยน้องก็บอกได้แบบช่วยพี่มากอ๋อตัวหนึ่งผมขึ้นตัวหนึ่งผมลงครับนะฮะก็บอกมามาแค่นั้นบอกมาแค่นั้นจริงๆนะครับ ในขณะเดียวกันมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่อยู่ริมทะเล ที่เราเนี่ยอยู่กับตะวันแล้วนะครับเป็นแต่แต่ในเรื่องเนี่ยเหมือนว่าเราจะต้องไม่รู้ว่าเป็นตะวัน จนในที่สุดที่วาโผล่มาตรงด้านหลังเราที่นะครับจะเป็นฉากที่แบบว่ามีคนที่แท็กมาหาพี่เยอะมากเกี่ยวกับฉากเนี่ยว่าแบบว่าโอ้รู้สึกว่ามันกินใจมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงฉากตรงนั้นอะทำให้เราเข้าใจว่าน้องเนี่ยวาง character ไว้ต่างกันยังไง แต่เขาไม่ได้บอกเรานะครับเขาบอกเราโดยการเล่น แต่เขาไม่ได้บอกเราโดยการอธิบายว่าผมตั้งใจดีไซน์ตัวละครไว้อย่างนั้นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ต้องต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ ในในการถ่ายทำเนี่ยณวันนั้นมันร้อนมาก
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยคือนักแสดงแป๊บเดียวก็ต้องแบบว่าวิ่งเข้าร่มและมีคนดูแลนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เราก็อินไปตามความรู้สึกของตัวละคร ว่าแบบว่าเนี่ยเราได้เจอลูกอีกคนอย่างนั้นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่แต่อย่างหนึ่งที่ต้องต้องบอกว่าชื่นชมมาก ๆ คือ post production เกี่ยวกับเรื่องของคนตัดต่อ เขาตัดต่อวิธีการเล่าเรื่องวิธีการย้อนอดีต วิธีการอะไรที่ร้อยเรียงออกมาแล้วมันมันทำให้พี่ต้องบอกว่ามันอิ่มขึ้นเยอะ
ครับ
ณณตัวเราเนี่ยในการที่เราเป็นนักแสดงนะตอนนั้นเราไม่รู้หรอก เพราะว่าเราก็เล่นไปตามความรู้สึกของเราณ moment นั้นผู้กำกับบอกว่าโอเคแล้วบางทีเรายังรู้สึกเลยว่ามันได้แล้วเหรอเรายังอยากจะเล่นอีกที
ครับ
แต่เราก็ต้องเคารพเขา แต่เมื่อทุกอย่างมาร้อยเรียงแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นฉากที่ไม่ยาวเลยนะประมาณนาทีหนึ่งแต่มันอิ่มมาก